จีนขนอาวุธยุทโธปกรณ์มาโชว์แบบจัดเต็มในพิธีสวนสนามครบรอบ 80 ปีชัยชนะในสงครามต่อต้านการรุกรานของญี่ปุ่น ที่น่าสนใจคือโดรนโจมตีใต้น้ำขนาดใหญ่พิเศษรุ่นใหม่ 2 รุ่น คือ HSU 100 และ AJX 002 ที่เพิ่งเปิดตัวสู่สายตาสาธารณะครั้งแรกเมื่อวันที่ 3 กันยายนที่ผ่านมา ทั้งสองรุ่นความยาวเท่ากันคือราว 18-20 เมตร แต่ AJX 002 มีเส้นผ่านศูนย์กลางราว 1-1 เมตรครึ่ง ส่วน HSU 100 เส้นผ่านศูนย์กลางราว 2-3 เมตร ภารกิจของโดรนโจมตีใต้น้ำนี้ยังไม่แน่ชัด แต่นักวิเคราะห์เผยว่าอาจติดตั้งตอร์ปิโดหรือทุ่นระเบิด หรืออาจจะใช้เพื่อการลาดตระเวนก็เป็นได้ อีกอย่างที่น่าจับตาคือขีปนาวุธนิวเคลียร์พิสัยไกลข้ามทวีป รุ่น DF-5C หรือตงเฟิง 5 ขีปนาวุธนี้มีระยะการยิงได้ไกลกว่าในรุ่นก่อนๆ และยังสามารถบรรจุหัวรบได้มากกว่า 12 หัวรบ ตงเฟิง 5 ใช้เชื้อเพลิงเหลวได้รับการออกแบบให้ยิงจากพื้นที่ไซโลทางตอนเหนือของจีน ซึ่งสามารถโจมตีแผ่นดินใหญ่ของสหรัฐและยุโรปตะวันตกได้ โดยมีความพร้อมปฏิบัติการตลอดเวลา หากอาวุธเหล่านี้ถูกนำไปใช้งานในกองทัพปลดปล่อยประชาชนจีน อาจสร้างปัญหาต่อความสามารถของฝ่ายตรงข้าม ในการป้องปรามการเคลื่อนไหวทางทหารของจีนในภูมิภาคได้